มันเกิดคำถามว่าอ้าวแค่หยุดยิงไม่มีเงื่อนไขแล้วจบเหรอ
เออ
ความรับผิดชอบตรงนี้จะทำยังไง
ใช่
ซึ่งวันนี้นักข่าวเองก็ถามคุณภูมิธรรมเช่นเดียวกัน
อ่ะเป็นยังไงคุณเล่าสิ
โอ้โหวันนี้ถามแบบดุเดือดเลยนะ
เอาตอนเช้าก่อนไหมเพราะคุณภูมิธรรมวันนี้มีแถลงสองรอบ
อืม ครับ
อ่าตอนเช้าก่อนตอนเช้าก่อนอันนั้นอันนั้นอันนั้นอันนี้เนี่ยเนี่ย
วันนี้คุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับก็จริงๆแถลงแต่เมื่อคืนสามทุ่มกลับมาก็แถลงเลยนะฮะแล้วก็เช้านี้ก็มีการแถลงกับนักข่าวนะครับ
อ่า ครับ
คือก็นักข่าวก็ถามนะบอกว่าเนี่ยไปเจรจากับกัมพูชา โดยมาเลเซียเป็นคนกลางเมื่อวานนี้เนี่ยราวกับว่าไทยเนี่ยไปยอมรับข้อเสนอของกัมพูชา
สิ่งที่เราพูดก็คือว่าการหยุดยิงไม่มีใคร
ที่บอกให้หยุดยิงไม่มีเงื่อนไข
ในการที่
อืม
นะฮะ
ต้องการให้การการ
เช้านี้ ก็ยังให้ทหารเนี่ยเป็นฝ่ายพูดคุยคล้ายกับโยนภาระให้กองทัพนะฮะ
อ่านักข่าวถาม
คือนักข่าวที่ถามเนี่ยเดือดเนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะภาษีทรัมป์เนี่ยมาบีบคอใช่หรือไม่
ท่านท่าน
เอา
นะฮะ
เข้าใจ
ภาษีทำไปบีบคอทหารใช่หรือไม่
สิ่งที่เราพูดก็คือ
เออ
ถามอย่างนี้
ว่าการหยุดยิงไม่มีใคร
คุณภูมิธรรมเองก็
ในการที่ต้องการให้การ
บอกว่าพูดแบบนี้เนี่ยเหมือนต้องการให้ฝ่ายการเมืองกับทหารเนี่ยมีปัญหากันนะครับ
การ การหยุด
อืม
เดี๋ยวเราไปฟังดูบางช่วงบางตอนนะฮะ
อ่ะฟังฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กัน
ไม่มีใครก่อนแล้วการหยุดยิงโดยไม่มี
เหมือนฝ่ายการเมืองโยนภาระและหน้าที่ทุกอย่างไปให้
พูดพูดแบบนี้เหมือนกับจะให้ฝ่ายการเมืองทะเลาะกับฝ่ายทหารผมคิดว่าเราทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการคุยกันตลอดตลอดเวลาแม้จะไปก็คุยกันว่าแค่นะครับเพราะนั้นไม่มันไม่ใช่การโยนแต่ไม่จำเป็นต้อง
การถอนอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนปรับกำลังพลเรียกร้องให้กัมพูชารับผิดชอบที่เขายิง
ทำไมทำไม ท่านใจเย็นท่านท่านใจเย็นเย็นท่านใจ
ประชาชนของเราท่านยื่นเงื่อนไขไปไหม
ท่านใจเย็นๆคิดถึงผลประโยชน์ประเทศชาติและกองทัพบกที่ออกมาพูดเนี่ยได้มาเสนอเนี่ยก็คือเสนอในเงื่อนไขที่เรารับได้ที่จะอยู่แล้วก็เจรจากันต่อนะครับ
เพราะรัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะภาษีของทรัมป์อะค่ะมันเกี่ยวไหม
นี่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 ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดัน
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ต้องถามแล้วมันจริงไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องภาษีท่านมาชี้แจงก่อนค่ะว่าที่ท่านตัดสินอย่างนี้เพราะเรื่องภาษีของทรัมป์
ผมพอแล้วครับไม่คุยแล้ว ท่านท่านเข้าใจผิด
ไม่ตอบแล้วเดินหันหลังไปแล้วนะ
ไม่ตอบฮะแต่
สิ่งที่เราพูดก็
ครับ
ว่าผม
คือว่าการหยุดยิงไม่มีใคร
ในฐานะเป็นบกข่าวนะ ผมคิดว่าคำถามเนี่ยมันแรงได้แต่
ในการที่ต้องการให้การการดำเนินการโดยกระบวนการยุติ
น้ำเสียง กับอารมณ์เนี่ยต้องไม่มา
การหยุดยิงนี่หยุดยิงโดยไม่มีการก่อน
คุณสามารถถามคำถามแบบนี้ได้ฮะ
ครับ
แล้ว
แต่ว่าน้องนักข่าวเนี่ย
การหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขก็คือให้ทั้งฝ่ายตกลงกันในแง่เงื่อนไขว่าจะ
เข้าใจว่าคุมอารมณ์ไม่ได้ พอเรียกว่าเรียกท่านกลับมาตอบคำถามก่อนหรือว่า
เมื่อไหร่ ส่วนกระบวนการหลังจากนั้นเนี่ยเรากำหนดหมดแล้วว่าไม่
เอาภาษีทำไปผูกคอทหารเนี่ย
ส่วนกระบวนการ
มันสามารถปรับคำถามนิดหน่อยได้ว่า
นั้นเนี่ยคือรายละเอียดที่ทางกองทัพจะเจรจา
เช่น ประชาชนเป็นห่วงว่าเรื่องภาษีทำเนี่ย
ก็ก็
จะทำให้เขาเรียกอะไรไปผูกมัดกับทางทางทหารเขาไหม
ก็ ผมผมคิดว่ามัน
มันทำให้ทหารเนี่ยเวลาเขาจะ
ถามแบบนี้มันจะ
ปรับกำลังพลหรือว่าจะสู้รบเนี่ยทำให้เขาต้องพะวงอย่างเงี้ยเอาภาษีทำเนี่ยมามาผูกมัดไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยได้
กับ การ ต้องต้องคำนึงถึงว่าขณะนี้ก็ได้ให้
อืม
หรือคุณจะถามว่า
ประเทศประชาชนเข้ามาดูแลแล้ว
เมื่อกี้นะผมผมก็ใจเจตนาของนักข่าวนะพยายามจะถามว่า
แล้วก็มา
ได้เอาเงื่อนไขของฝั่งทางทหารเนี่ยไปร่วมในการเจรจาด้วยไหมเพราะทหารเขาอุตส่าห์รบมาเสียเลือดเสียเนื้อคนไทยเสียเลือดเสียเนื้อ
ให้ดูเส้นการ อย่าง อันนี้ยังไม่มี
ได้เอาไปเป็นเงื่อนไขไหมว่ากัมพูชาเนี่ยทำผิดนู่นทำผิดนี่
ราย เพราะเท่า
ครับ
เนี่ยแต่ว่าวิธีถามเนี่ยมันอาจจะ
ที่ได้ได้รายงานมาโดยตลอดก็คือว่า
มันเป็นอารมณ์มากเกินไป
เรายัง
อะไรผมพูดตรงๆนะผมพร้อมโดนทัวร์ลงนะเพราะว่า รัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยผมคิดว่าพยายามพยายามจะตอบพยายามจะ
พูดพูดแบบนี้เหมือนกับจะให้ฝ่ายการเมืองทะเลาะกับฝ่าย
พยายามจะรักษาเขาเรียก ให้อารมณ์คงที่
ผมคิดว่าเราทั้งหมด
ครับ
ก็เลยใช้วิธีเดินดีกว่า
ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการคุยกัน
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นทะเลาะกัน
ตลอดเวลาแม้
มันจะกลายเป็นทะเลาะกัน
ที่พี่ติ่งพูดอย่างนี้เพราะว่าพี่ติ่งได้เห็นภาพตอนที่นักข่าวคนนี้
ครับ
ถามแล้ว
ผมเห็นท่วงทำนอง
คือเห็นคือมันจะมีอีกมุมนึงแต่เราไม่ได้เอามุมนั้นมา
ครับ แต่ผมไม่ผมไม่ได้ผมผมบอกแล้วว่าคำถามเนี่ยมันแรงได้
อืม ครับ คำถามแรงได้
แต่อารมณ์เราต้องเก็บ
อ๋อ
อ่ะการใช้เขาเรียกอะไรอ่ะการการใช้การสนทนาเนี่ยมันต้องมีมันต้องมีความเขาเรียกอะไร
ครับ ครับ
คือมันต้องมีความเคารพซึ่งกันและกัน เข้าใจไหม
ครับ
คือรองนายกก็ต้องเคารพนักข่าวนักข่าวก็ต้องเคารพเขารองนายกเหมือนกัน
ครับ
มันก็ต้องแต่คำถามแรงได้แต่ว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยต้องเก็บกันไว้
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากคือคุณภูมิธรรมเนี่ยก็คงจะพูดได้ประมาณนี้แหละ
อืม
นะฮะแล้วก็เขาก็พยายามบอกแล้วว่าก็เอา ข้อเสนอของทหารของผู้บัญชาการทหารบกไปหกข้อ
ครับ
ก็ไปด้วยไปคุยด้วยแต่นักข่าวก็คงอยากให้คุณภูมิธรรมมาพูด พูดทั้งหมดแล้วให้คุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมรับรู้ว่าเราอะ โดนยิงก่อนเราโดนยิงโรงพยาบาลโน่นนั่นนี่ซึ่งคุณภูมิธรรมมันรู้อยู่แล้วประเด็นสำคัญคือเขาอยากเอาเห็นข้อเสนอเหล่านี้ไปกดดันเขมรไง
ครับ
เออมันก็เลยกลายเป็นคำถามเหล่านี้ขึ้นมานะฮะ
อืม
อ่า
อ่ะ
คือตอนนี้เนี่ย คนที่หายไปก็คือคุณพิชัยชุณหวชิระเวลาเห็นนักข่าวถามคำถามแล้วนะ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะว่าไม่ต้องเจรจาเลยฮะ
ครับ
ฮุนเซนจัดให้ฮะฮุนเซนจัดให้ฮะพอฮุนเซนจัดให้ปุ๊บโดนัลด์ทรัมป์ต้องลงมาหย่าศึกอ่ะแล้วเอาภาษีนะภาษีเขาเรียกอะไรภาษีต่างตอบแทน
อืม อืม ครับ
มาเป็นเงื่อนไขให้สองประเทศนี้ต้องเจรจากัน แล้วทรัมป์พูดแค่วันเดียวอ่ะพูดเห็นไหมทรัมป์มันพูดเมื่อวานนี้เออวันซืนนี้อีกวันหนึ่งอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียก็จัดประชุมด่วนทันที
ครับ ครับ
ประชุมฉุกเฉินทันทีนะฮะ แล้ว ไม่ได้หมายความว่าทรัมป์มันจะบอกว่า ผมจะลดภาษีให้คุณสองประเทศนะไม่ได้ลดนะ แค่บอกว่า ถ้าคุณไม่เลิกรบกันผมไม่เจรจา
ครับ
ไม่ได้บอกว่าถ้าคุณเจรจากันแล้วเดี๋ยวผมจะลดภาษีต่างตอบแทนให้ไม่ได้ลดนะครับ
อืม
อ่ะวันนี้คุณพิชัยก็เลยบอกว่าวันนี้ผมก็เพิ่งเห็นคุณพิชัยออกมาพูดนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาพูดสองเรื่องหลักๆว่า
ครับ
ก็ต้องเดินหน้าเจรจาเหลือเวลาอยู่วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้า วันเดือนนี้เดือนกรกฎาคม
เหลืออีกสองวัน
ยี่ สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งมีนาคมถ้า
อืม วันหนึ่งสิงหา
อ่ะโทษทีหนึ่งสิงหาคม
ครับ
อ่า
ประกาศ
ประกาศใช้
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าทรัมป์เห็นว่าเอ๊ะสองประเทศนี้เคารพกันอาจจะยื่นให้ซะหน่อยอาจจะยื่นให้ซะหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า แนวโน้มจะดีขึ้น
อ่าแต่ว่าข้อเสนอที่ส่งไปที่สหรัฐนั้น รัฐมนตรีคลังคุณพิชัยบอกว่ายังเหมือนเดิม
ครับ
ยังเหมือนเดิมบางเรื่อง อเมริกาก็ก็ยอมรับบางเรื่องยังต้องถกเถียงกันต่อ
อ่า แล้วเมื่อวานตอนที่คุณภูมิธรรมกลับมาจากมาเลเซียเนี่ย
ฮะ
โดนัลด์ทรัมป์ก็โทรมา แล้วก็บอกว่าเนี่ยเอ่อถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะมาเที่ยวประเทศไทย
โดนัลด์ทรัมป์เหรอ
โดนัลด์ทรัมป์
โอ้โห
บอกว่าเนี่ยเมืองไทยเนี่ยทัศนียภาพเนี่ยสวย
ครับ
นะฮะ
ฮะ
เออ ก็ก็คือลักษณะโทรมาขอบคุณอะว่าเนี่ยได้เจรจาหยุดยิงกันแล้ว
เออ เขาโทรไปหาคุณประเด็จเหมือนกัน
โทรไปหาทั้งสองฝ่ายแหละ
ทั้งสองฝ่ายเขาโทรไปก็ขอบคุณที่เข้าสู่โต๊ะเจรจา
เออ เออ
แล้วทำให้ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ
เออ
ไม่ต้องมายิงกันไม่ต้องมาอะไรกันนี่นะ
ครับ
ส่วนคุณประเด็จนี่ หัวงอก โดนคนเอ่อโดนลูกน้องบอกว่าโอ้ลูกพี่หัวงอกนะเนี่ย
เห็นบอกโพสต์หล่อๆแต่เช้าเลย
ยิงกันห้าวันในลูกพี่เนี่ยเหมือนแก่ไปห้าปี
อืม เขาก็บอกว่าเนี่ยผมไม่มีเวลามาย้อมผมหรอกเพราะว่าผมต้องทุ่มเทเพื่อประเทศชาตินู่นนี่นั่นโพสต์หล่อๆแต่เช้า
อ่า ครับครับ มันก็ต้องพูดอย่างนี้ฮะ
ครับ
เมื่อคืนฮุนเซนตีหนึ่งยังไม่หลับนะ ยังโพสนะ
ครับ
ยังไม่หลับนะครับเขมรเนี่ย
ไปไปขุดเอารูปสมัยที่ถ่ายกับโดนัลด์ทรัมป์อ่ะ
อ่าก็ขอบคุณทรัมป์ขอบคุณอันวาอิบราฮิม
เอามาโพสต์เออนะฮะ
ครับ นะฮะ เอ่อแล้วก็ก็ ฮุนเซนนี่ไม่ได้นอนมาห้าวันแล้วนะ วันก่อนเขาโพสต์ภาพว่าเขาไม่ได้นอนมาสามวันถ้านับมาถึงวันนี้
ครับ
ห้าวันแล้วนะ
โอ้โห
คือถ้าเป็นคนธรรมดานี่ตายไปแล้วนะตุยไปแล้วนะ
เฮ้ย
ห้าวันเนี่ย
เออ
ฮะ
ก็เนี่ยทางเมียของฮุนเซนเนี่ยเมื่อวานที่ไปที่ไปเยี่ยมศูนย์อพยพอ่ะ
บุญลานี
คุณบุญรันเนี่ย
เขาบอกว่าคุณฮุนเซนน่ะ
ก็ร้องห่มร้องไห้อ่ะ
เห็น
บีบน้ำตา
เมียเขาบอกว่า ดิฉัน
เออ
ภริยาท่านสมเด็จเดโช ฮุนเซนเนี่ย
เออ
เห็นพี่น้อง โดนทหารไทยยิง
ครับ
เห็นทหารสูญเสียมีความเจ็บปวดเสียใจ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เราสองคนเสียใจมากกว่านั้น
เออ
แล้วก็ท่านฮุนเซนเนี่ย เล่น เฟซบุ๊ก ไม่หลับไม่นอน
เดี๋ยว เขาไม่ได้บอกว่าเล่นเฟซบุ๊ก
เอาไม่ได้พูดเหรอ
เขาบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ
โพสต์ กินไม่ได้นอนไม่หลับ
เออ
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 แล้วคุณเห็นฮุนเซนแบบถือโทรศัพท์กี่เครื่องก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
โอ้โห
โอ้นี่นะฮะ
อ่ะ
อ่ะเรื่องนี้ก็เอามาคุยกันให้ฟังนะ
เดี๋ยว เอาตอนบ่ายไหมเนี่ยคุณภูมิธรรมพูดตอนบ่าย
อ่ะคุณภูมิธรรมมาตอนบ่ายอ่ะภูมิธรรมตอนบ่าย
อ่ะตอนบ่ายเนี่ยที่ศูนย์แถลงข่าวของเอ่อทำเนียบรัฐบาลนะฮะบ่ายโมงเศษๆ
อ่ะผม ครับ ฮะ
นี่ก็มีคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีกระทรวง
ต่างประเทศอืม
ต่างประเทศ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะฮะ
ตอนนี้เราไม่มีรัฐมนตรีว่าการกลาโหมนะฮะ
คุณพลเอกณัฐพลก็นั่งเก้าอี้รักษาการอยู่
ครับ
นะครับก็ พูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเช้านี้ที่บอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับ
ผมบอกคุณว่าเราไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
เราไม่มีนายกด้วยนะครับ มีแต่นายกรักษาการ
รักษาการ
กับรัฐมนตรีกลาโหมรักษาการ
รักษาการ
อ่ะต่อต่อคุณต่อ
นะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยกองกำลังของกัมพูชาเนี่ยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยมีการใช้อาวุธยิงกำลังฝ่ายไทยในหลายพื้นที่ฝ่ายฝ่ายไทยก็ต้องตอบโต้อย่างเด็ดขาดและเหมาะสมปกป้องอธิปไตยและชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์
ครับ
และได้ประท้วงไปยังประธานอาเซียน
ฮะ
ไปยังสหรัฐอเมริกาไปยังจีน
ครับ
ที่ได้เป็นสักขีพยานเมื่อวานนี้ในการเจรจาเพื่อให้ทราบว่า
อืม
นะ กัมพูชาเนี่ยไม่ซื่อตรงและไม่จริงใจ
ระเมิดสัญญา
อ่าเดี๋ยวลองฟังฮะ
อื ม
โอ้โห
แต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ากองกำลังกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยมีการใช้อาวุธยิงต่อกำลังฝ่ายไทยในหลายพื้นที่ ทำให้ทหารฝ่ายไทยต้องตอบโต้อย่างเด็ดขาดและเหมาะสม เพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์ พร้อมกันนี้ รัฐบาลได้ประท้วงไปยังประธานอาเซียน สหรัฐอเมริกา และสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นสักขีพยานในการเจรจาเพื่อให้ได้รับทราบว่าการละเมิดข้อตกลงนี้เป็นเหตุจากการไม่ซื่อตรงไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจน รัฐบาลได้มอบหมายให้ทุกเหล่าทัพตรึงกำลังเพื่อรักษาอธิปไตยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ แต่ไม่ยินยอมให้อธิปไตยไทยถูกล่วงล้ำไม่ว่ากรณีใดๆ อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงสายวันนี้ได้มีการพูดคุยกันระหว่างแม่ทัพภาคทั้งสองประเทศ เพื่อหารือแนวทางในการคลี่คลายปัญหา ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาในระดับสูงขึ้นต่อไป แต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ากองกำลังกัมพูชา
อืม คือเมื่อ
นี่นะครับ
ละเมิดข้อตกลง
วานนี้
ครับ
หยุดยิง
มีคนเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยออกมาแถลงบ้าง
โดยมีการใช้อาวุธยิงต่อกำลัง
เพราะส่วนมากการ
อืม
พื้นที่
แถลง
ทำให้ทหารฝ่ายไทย
ข้อมูล สั้นๆเนี่ยมาจากกองทัพบก
ต้องตอบโต้อย่างเด็ด
ครับ
มาจาก
และเหมาะสม
กองทัพภาคที่สอง
เพื่อปกป้อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเห็นว่าเอ๊ะมันมีรัฐบาลไหมปรากฏว่าวันนี้เนี่ยแถลงกันเป็นพวนเลยนะฮะมากัน
อธิปไตยและชีวิต พร้อมกันนี้ รัฐบาลได้ประท้วง
ครับ
มากันเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ไปยังประธานอาเซียน
อา
ตั้งแต่ โฆษกตั้งแต่รัฐมนตรีต่างประเทศคุณภูมิธรรมโฆษกรัฐบาลคุณจิรายุห่วงทรัพย์นี่
สหรัฐอเมริกา และสาธารณรัฐประชาชน ซึ่งเป็นสักขีพยานในการเจรจา
อา
เขาเรียกว่าแถลงกันมา
เพื่อให้ได้รับทราบว่า
กันมาเป็นทิวเป็นแถวเลยนะฮะวันนี้เนี่ย
เป็นเหตุ
ครับ
ไม่ได้หลับได้นอนเลยฮะเราต้องตามข่าวกันอย่างเต็มที่นะฮะ
อืม อา
รัฐบาล
เรื่องที่กัมพูชายิงไทยละเมิดข้อตกลงเมื่อวานเนี่ย
เออ อ่ะ
วันนี้นักข่าวก็ไปถามคุณแพทองธาร
ครับ
นะฮะ เธอก็บอกว่าเนี่ย
แต่ไม่ยินยอมให้
ไม่ได้แปลกใจกับความไม่เป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว อ่า
อืม ฮะ
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ฮะ
นะฮะ
ได้มีการพูด
ที่เขายิงเราอีกทีอะครับเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่เขาคุยแล้วไม่ไปไม่เป็นคำพูดนะครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ได้อัปเดตกับทางทางทีมนะคะ
ใจเย็นใจเย็น
ก็ได้คุยกันว่าจริงถ้าอย่างนี้เราก็ต้อง
ได้ได้โอเคค่อยๆเดิน
มีการแจ้งให้ ประเทศที่เข้ามาเป็น
ครับ
พยานเนี่ยทราบด้วยนะคะ
ครับ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ถามว่าทางเราจริงๆก็ไม่ได้แปลกใจกับความไม่สุภาพบุรุษอยู่แล้วนะคะ
ต่างระดับนะครับ ครับครับโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
รัฐบาลจะต้องออกแถลงการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งไหมคะในเมื่อเขาไม่ยุติการหยุดยิงแบบนี้ค่ะท่านนายก
นี่ไหมนี่นะฮะ
ครับ
ก็
ค่ะ
นายกก็บอกว่าไม่แปลกใจ
อืม
เพราะว่าไม่แปลกใจมาตั้งแต่คลิปหลุดแล้วอะ
อีกทีอะครับเป็นไงบ้างความรู้สึก
ตอนนี้ก็ต้องไม่แปลกใจอะนะฮะอ่า
เออ